สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของ Random นะคะ วันนี้นะมาในหัวข้อคนที่อิจฉาคุณเขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วทำไมเขาถึงมองคุณแบบนั้นนะคะแนนก็จะบอกทุกคนนะคะว่า Random นะคะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ อย่าคิดจริงจัง อย่างมงายหรือว่าอย่าเครียดหรือว่าอย่าอินจนเกินไปนะคะ ดูแบบสบายๆนะ ถ้าหากว่าเป็นพลังงานของคุณเนี่ยก็มารับไป แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ยก็กดปิดหรือว่ากดออกได้เลยนะจ๊ะ เอาละนะคะแนนก็จะดูแบบสั้นๆ เช่นเคยนะ เอาละนะมาเข้าสู่หัวข้อแรกนะคะ หัวข้อก็คือคนที่อิจฉาคุณเขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะ มาดูก่อนนะว่าคนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะเขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ดูซิว่า เขามองคุณยังไงนะ มาดูกันเลยจ้า เจ็ดดาบนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความลับเยอะ หรือไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองนะคะเป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะเป็นคนที่เก็บตัวเงียบนะแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์นะคะจับทางได้ยากจับทางไม่ถูกนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่สุขุมเงียบนิ่งแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีความแบบวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เขามองคุณไม่ออกนะคะเอาละมาดูซิมีอะไรอีกนะ The Justice นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะใครคิดที่จะมาเอาเปรียบคุณนะคะหรือคิดจะมารังแกคุณเนี่ยนะค่อนข้างแบบคุณไม่ยอมแน่นอนนะคะแล้วคุณก็พร้อมสู้ไม่ถอยนะคะจัดการแบบจัดเต็ม steam เลยนะคะโดยที่ไม่ยั้งมือเลยนะเขามองคุณแบบนั้นนะแล้วก็คุณมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่สูงแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมารังแกแล้วก็ไม่ชอบไปรังแกใครนะคะคือเป็นคนที่แฟร์ๆนะคะร้ายมาร้ายกลับนะดีมาดีกลับนะคะเขามองคุณแบบนั้นนะจ๊ะ มองว่ายังไงอีกนะคะ หกถ้วยนะเขามองว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็เป็นคนที่ให้คนอื่นเสมอนะถ้าหากว่าคนไหนที่เดือดร้อนเนี่ยคุณพร้อมที่จะแบบว่าให้แล้วก็ช่วยเหลือนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความสุขกับทุกคนหรือว่ามีความสุขกับตัวเองนะคะไม่ค่อยลำบากนะ เป็นคนที่แบบมีชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ มีครอบครัวที่ดีด้วยนะคะเขามองแบบนั้นนะจ๊ะมองว่าอะไรอีกนะคะ สี่ดาบนะเขามองว่าคุณเป็นคนนิ่งนะคะเป็นคนที่แบบ ไม่กระโตกกระตากเวลาที่เจออะไรนะคุณมีสตินะคะแล้วก็คุณมีความรอบคอบนะคะแล้วก็เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์อะไรที่แรงๆนะคุณจะแบบใช้เหตุผลแล้วก็ใช้สตินะคะเพื่อที่จะแก้ไขเหตุการณ์นั้นๆนะคุณไม่ได้แบบว่าวู่วามหรือว่าตัดสินใจอะไรที่แบบว่าไม่รอบคอบนะคุณจะรอบคอบนะคุณจะใช้สติปัญญาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นแล้วคุณก็ทำได้นะคะ เอาละมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ The Star นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใครๆก็สนใจนะมีชื่อเสียงนะมีอำนาจบารมีแล้วก็เป็นคนที่มีคนเคารพยำเกรงเยอะนะคะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเก่งฉลาดมีไหวพริบดีนะแล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานยากได้ดีมากนะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นในสังคมที่คุณอยู่หรือในสังคมวงกว้างนะคะแล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบวางตัวดีด้วยนะคะมีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะแล้วก็อยู่ในสังคมที่ดีด้วยนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่นิสัยที่แบบดีนะคะวางตัวดีนะคะก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณมากมายนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ The High Priestess นะคะเขามองว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ถ้าหากมีแฟนหรือว่ามีคนรักนะคุณจะแบบ support หรือว่าช่วยเหลือนะคะหรือเป็นคนที่คอยสนับสนุนคนรักได้ดีมากๆนะเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานนะแล้วก็แบบ take care ดูแลแฟนได้ดีมากๆนะทำให้แฟนหรือว่าคนรักเนี่ยนะหลงรักคุณนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วมีความอบอุ่นแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะให้ความแบบช่วยเหลือทุกเรื่องทุกอย่างนะคะเขาก็มองดีนะคุณ มีอะไรอีกนะฮะ9เหรียญนะฮะเขามองว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะรู้ช่องทางในการหาเงินแล้วก็เป็นคนที่แบบมีแบบ ทางเลือกเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนะคุณไม่ได้แบบเป็นคนที่จนมุมอะไรง่ายๆคุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้ดีเสมอนะทำให้เขารู้สึกว่าแบบคุณเป็นคนที่เจ๋งอ่ะเป็นคนเก่งนะเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณแต่ว่าเขาทำไม่ได้ความสามารถไม่ถึงนะได้แต่มองหรือว่าได้แต่มีความอิจฉานะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่แบบหาเงินได้หลากหลายช่องทางนะเหมือนแบบวิธีนี้ไม่ได้ผลคุณก็ไปหาอีกวิธีหนึ่งนะซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะทำอะไรก็ไม่เคยตันแล้วก็มีแต่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีไอเดียอยู่ตลอดเวลานะเอาละนะคะ ใบสุดท้ายนะคะเขามองว่ายังไงนะคะ8ไม้นะคะเขามองว่าคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะอย่างเช่นนะคะในเรื่องของงานเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคุณทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่แบบก้าวกระโดดมากกว่าเขาด้วยนะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณนะแต่ว่าความสามารถเขาไม่ถึงหรือเขาไม่กล้าพอหรือว่าตัดสินใจไม่เด็ดขาดหรือว่าไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำเหมือนคุณนะคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงแล้วก็สิ่งที่คุณทำนั้นมักจะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจกล้าใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะทำให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นอาจจะไม่มีประสบการณ์เลยแต่ว่าคุณก็ทำอะไรออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณแต่ว่าเขาไม่มีจิตใจที่แข็งแกร่งหรือว่าแข็งกล้าพอนะคะได้แต่มองแล้วก็มีความรู้สึกอิจฉาคุณนั่นเองนะคะเอาล่ะนะ แล้วนะทำไมเขาถึงมองคุณแบบนั้นนะคะมาดูซิว่าแล้วทำไมเขาถึงมองคุณแบบนั้นนะขอสัก2ใบนะคะ7ดาบนะคะ ที่เขามองคุณแบบนั้นนะเพราะว่าเขาน่ะอยากจะเป็นเหมือนคุณนะบางทีบางครั้งก็อยากจะลอกเลียนแบบคุณหรืออยากจะแบบเอาสิ่งที่คุณเนี่ยทำนะมาเป็นแบบของตัวเองก็ได้นะเหมือนไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะเหมือนแบบอยากจะก๊อปปี้นะฮะแต่ว่าก๊อปปี้ไม่ได้ความสามารถไม่ถึงขนาดจะก๊อปปี้ก็ยังก๊อปปี้ไม่เหมือนอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่ทำไมเขาถึงมองคุณแบบนั้นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีของเยอะนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยปล่อยของหรอกนะนอกจากว่าแบบสุดจริงคุณถึงจะปล่อยของออกมานะคะในตัวคุณเนี่ยมีความรู้เยอะนะคุณไม่ค่อยแสดงออกนะ คุณเป็นคนที่หวงความเป็นส่วนตัวแล้วก็หวงความรู้มากๆนะคะแล้วก็เขาได้แต่แอบอิจฉาคุณหรือว่ากึ่งชื่นชมคุณด้วยนะคะ ใบสุดท้ายนะฮะ5ดาบนะที่เขามองคุณแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่จิตใจแบบสู้ไม่ถอยนะถ้าหากคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่ใจกล้ากล้าลุยกล้าได้กล้าเสี่ยงนะใจเด็ดนะแล้วก็เป็นคนที่แบบ คือคล้ายๆว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่คุณยอมเสี่ยงนะคะถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีต่อตัวคุณแต่คุณยอมเสี่ยงนะแล้วคุณก็ยึดหลักความยุติธรรมคุณคิดว่าถ้าหากคุณมีความยุติธรรมเนี่ยนะ คุณยังไงก็ชนะนะคุณคิดแบบนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาใจไม่กล้าพอไม่มีความมั่นใจแล้วก็ไม่ยอมเสี่ยงเหมือนคุณนะฮะ ที่เขามองแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะใจเด็ดเหมือนคุณนะแต่เขาทำไม่ได้นะได้แต่แอบอิจฉาหรือแอบหมั่นไส้คุณนะคะแล้วก็เวลาที่คุณประสบความสำเร็จเขารู้สึกแบบมีความแบบ กึ่งอิจฉาแล้วก็ชื่นชมนะอิจฉาก็อาจจะมีความแบบว่าเฮ้ยทำไมทำได้วะ งานใหญ่ขนาดนี้ความสามารถถึงหรออะไรประมาณนี้นะทั้งที่ในใจลึกๆเขาก็อาจจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าคุณนะเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากนะแต่ด้วยความที่คนเรามันอิจฉา มันก็เลยมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกชื่นชมว่าแบบคุณเจ๋งว่ะคุณแบบกล้าลุยนะในสิ่งที่แบบมันเป็นไปได้ยากแต่มันก็ทำให้เป็นไปได้อะไรอย่างนั้นนะคะนี่แหละก็คือคนที่แบบคิดไม่ดีหรือว่ามีความอิจฉาคุณนะแต่เขาก็มีความคิดที่แบบเชิงบวกอยู่นะ นะคะเอาล่ะจบแล้วสำหรับการทำนายของ Random นะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมนะติดตามแนนทุกคลิปด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะรักทุกคนค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ